สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะสอนวิธีการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ Tableau แบบสั้นและกระชับเราลองมาดูกันครับ เริ่มต้นขั้นที่ 1 เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ไปที่เมนู Data Source เราต้องการเชื่อมต่อกับข้อมูลที่เป็น Excel แล้วก็คลิก Excel เลือกชุดข้อมูลที่เราต้องการจะใช้งาน จากนั้นตัวโปรแกรม Tableau จะทำการเชื่อมต่อข้อมูล หน้าที่ของเราก็คือดึงชีตที่เราต้องการใช้ในที่นี้คือ Order เมื่อดึงเข้ามาแล้ว เราจะได้เห็นข้อมูลที่เป็นตัวอย่างข้อมูล ทางด้านซ้ายมือ ในส่วนที่เมาส์ชี้อยู่ก็จะเป็นตัวคอลัมน์ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาแสดงผลตัวอย่างข้อมูล คลิกที่ชีตเพื่อทำการสร้างข้อมูล ชุดข้อมูลจะมีคอลัมน์ต่างๆ list อยู่ทางด้านซ้ายมือ เราต้องการดูข้อมูลที่เป็นเซลล์ ต้องการดู แยกตาม category ตาม subcategory ใส่ตัว label ใส่ category ที่ Color เพื่อแสดงสี ตั้งชื่อว่า Sales Report จากนั้น New Sheet ใหม่ ต้องการดูเรื่องของ Trend เลือกข้อมูลที่เป็นยอดขายก็คือ Sales Trend เลือก Order Date ใส่ตัว Label ที่เป็นตัว T เราสามารถลง detail ระดับ Quarter Month Day หรือต้องการดูเฉพาะข้อมูลที่เป็นปีและเดือน เราก็จะได้กราฟที่เป็นเทรนด์ขึ้นมา เรา New Sheet ใหม่ต้องการดูข้อมูลที่เป็นแผนที่ เราสามารถเลือกข้อมูลที่เป็น Country ดับเบิลคลิกข้อมูลจะถูกแสดงผลในลักษณะที่เป็นแผนที่ ต้องการดูยอดขายดับเบิลคลิกที่เซลล์เราก็จะได้ตัวแผนที่ที่มียอดขายเกิดขึ้น ลักษณะของวงกลมที่มีขนาดใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่มียอดขายเยอะ เราอยากเอาประเทศมาใส่ที่ Color เราก็จะได้สีขึ้นมาครับ จากนั้นเราสร้างตัว Dashboard เอาข้อมูล Sales Sheet Trend Sheet Map เข้ามาใส่ เราก็จะได้ตัวชาร์ตที่เป็นหน้า Dashboard จากนั้นก็คลิกที่เมนู Save โอเค คลิก Save เราก็จะได้ตัวหน้า Dashboard ขึ้นมา เราสามารถปรับไซส์ได้ตรงเมนู Desktop Browser เปลี่ยนจาก Fix Size เป็น Automatic คลิก Save เราก็จะได้ตัวหน้า dashboard ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราต้องการใส่ฟิลเตอร์ อย่างเช่น เราต้องการฟิลเตอร์ที่เป็นปี ให้เรามาคลิกที่ชีตที่มีข้อมูลรายปี นั่นก็คือชีตที่เป็นเทรนด์ เราเลือก more option แล้วเลือกฟิลเตอร์เลือก year หรือเราต้องการข้อมูลที่เป็น category เราจะต้องเลือกชีตที่มี category อยู่ เลือก drop down เลือกฟิลเตอร์เลือก category เราสามารถปิดสัญลักษณ์สี สัญลักษณ์ไซส์ที่ไม่ใช้ออกได้ครับ เราสามารถคลิกฟิลเตอร์และเลือก Option More Option Apply all using related data source ตัวฟิลเตอร์จะทำการเปลี่ยนทุกๆชีตที่อยู่ในหน้า dashboard หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับทำเช่นเดียวกันกับฟิลเตอร์ Category เลือก all using related data source ก็จะทำให้ตัวฟิลเตอร์มีการเปลี่ยนในทุกๆชาร์ตในหน้า dashboard ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายสั้นๆครับ ลองทบทวนดูแล้วก็ลงมือทำนะครับ